สวัสดีครับ ผมนิรันดร์ รุ่งอนันต์ชัยครับ ปัจจุบันเป็นนักลงทุนทางด้านอสังหาริมทรัพย์ครับ ก็มี passion เรื่องรถมานานแล้วครับ ก่อนที่จะมี iX3 ผมก็ได้ขับ BMW เอ็ม สอง Competition ก็ได้ตอบโจทย์เรื่องของความแรงแล้ว แต่ณตอนนี้ผมมองหาความสะดวกสบาย และได้สมรรถนะที่ดี ผมก็เลยได้มาเจอกับ iX3 ครับ พอได้ test ปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่าชอบมากประทับใจ ตอนแรกผมคิดว่าช่วงล่างจะกระด้าง แต่จริง ๆ แล้วไม่เลย คือขับแล้วมีความแน่นหนึบไม่แข็ง มีทัศนวิสัยที่ค่อนข้างจะดี ตั้งใจจะเอามาใช้เป็น daily use เลย เพราะมันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของผม performance ดี กดปุ๊บมาปั๊บ ผมได้มีการอัปเกรด Adaptive M Suspension มันคือระบบช่วงล่างที่ปรับความแข็งอ่อนอัตโนมัติ เวลาเราวิ่งด้วยความเร็วสูง มันก็จะหนึบ เราใช้ความเร็วต่ำหรือผิวจราจรที่มีความขรุขระมันก็จะนุ่มนวลครับ เรื่องของการชาร์จเนี่ยอยู่ที่บ้านก็ชาร์จได้ ไปข้างนอกก็ชาร์จได้ อย่างตามห้างโดยทั่วไปจะมีที่ชาร์จที่เป็น Exclusive สำหรับ BMW ค่าซ่อมเนี่ยผมไม่เป็นห่วงเลยสำหรับคนใช้ BMW ไม่ต้องมีความกังวล เพราะว่ามีทั้ง warranty มีทั้ง บี เอส ไอ ที่ทาง BMW เขาให้มา หายห่วงเรื่องของการซ่อม maintenance ต่างๆ ถ้าถึงเวลาเช็คระยะหรือจะต้องเปลี่ยนอะไรเนี่ยเขาก็จัดการให้ฟรีหมด มันคุ้มค่าสุดๆ ผมชอบตรงที่ iX3 เป็นรถที่ friendly กับ user มากๆ ภายในเนี่ยปุ่มต่างๆ ใช้ไม่ยาก ภายนอกผมมองแล้วเนี่ยผมชอบดีไซน์ของเขา ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กที่ดูแล้วรู้เลยว่าเป็นรถไฟฟ้า ช่องของกระจังหน้าก็จะเป็นลักษณะตัน แล้วก็มีโลโก้ iX3 อยู่ ซึ่งผมมองว่ามันก็สอดคล้องไปกับความเป็นไฟฟ้า ผมชอบอย่างหนึ่งของ iX3 ก็คือระบบแอปพลิเคชันที่ผมดูได้จากทางมือถือเลย My BMW App เนี่ยสามารถเปิดแอร์ก่อนได้ เราจะค้นหารถว่าเราอยู่ที่ไหนก็จะมี จี พี เอส คอยบอก ตอนแรกผมไม่ได้เป็นคนที่อินกับรถไฟฟ้า แต่พอเวลาได้มาลองขับ iX3 อ่ะเป็นรถที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของผม ทั้งดีแรงและประหยัด BMW iX3 เป็นรถที่ตอบโจทย์ในทุกๆด้านทำให้รู้สึกว่าชีวิตตอนนี้สมบูรณ์แบบทุกด้านเลย